แบบนี้ค่อยโอเคหน่อย
มันถึงนานแล้วเหรอ
คุณ ฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
ทำไมล่ะ
ก็นอกจากหนังสารคดีหรือไซไฟแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ดูไม่ใช่หรอ ฉันดูโปรแกรมหนังแล้วเนี่ย ไม่มีหนังเรื่องไหนที่คุณดูได้เลยอะ
นี่คุณรู้ได้ไงเนี่ย อ๋อ คุณเป็นติ่งผมนี่
นี่ เรียกว่าอดีตติ่งถึงจะถูก คุณฉันหิวข้าวแล้วอะเราไปหาอะไรกินกันไหม
ได้สิ
เดี๋ยวฉัน search ก่อนนะว่า มีร้านไหนที่คุณพอจะกินได้บ้าง คุณ ฉันดูแล้วอะแถวนี้ไม่มีร้านอาหารที่คุณกินได้เลยอะ
แล้วถ้าเราไปที่ที่คุณอยากไปล่ะ
ไปที่ที่ฉันอยากไปเหรอ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย